สวัสดีค่ะ พาทุกคนมาดูนะคะ วันนี้ไปซื้อของที่ร้านเอเชียนะคะ ในกรุงเวียนนานะ มีของอยู่ประมาณนี้นะคะ ไม่กี่ชิ้นนะ นับชิ้นได้นะคะ มีเย็นตาโฟนะคะ มาม่าเย็นตาโฟซองละอ่อละยี่สิบเอ็ดบาทค่ะ มาม่านะคะซองละประมาณสิบแปดบาทค่ะ แล้วก็มีข้าวเหนียวค่ะ มีรสดีนะคะ แล้วก็มีวุ้นเส้นนะคะ มีน้องกุ้งนะ แล้วก็มีซอสเย็นตาโฟสำเร็จรูปค่ะ มีปลากระป๋องจ้า แล้วก็มีซอสพริกนะคะ แล้วก็มีซีอิ๊วนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าของแค่นี้ราคาเท่าไหร่เอ่ย ตกอยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะทุกคน